โอเคก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับผมฝากให้ทุกคนนะผมกดไลค์ให้ผมด้วยคนละหนึ่งไลค์นะครับผมนะก็ ถ้ามึงไม่กดพวกมึงก็เป็นเกย์นะครับผมนะอย่าลืมกดด้วยนะครับผมโอเค ไปดูคลิปกันเลย โอเคทุกคนวันนี้อยู่ใน map Blox Fruits ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาเบียว Black Clover ใน Blox Fruits กันทุกคนก็น่าจะรู้นะครับผมว่าอัปเดตหน้านะครับผม Blox Fruits จะทำการอัปเดตในส่วนของ Black Clover เข้ามานั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาเบียวก่อนที่มันจะอัปเดตนั่นเองนะครับผมโดยเราจะจำลองว่าเราอยู่ในเรื่อง Black Clover นั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะมา พี วี พี กับคนในเซิร์ฟกันนะครับผมนะเริ่มจากการเปิดโหมด Black ของ Asta ขึ้นมา ดำปีเลย ไอ้เหี้ย มานะผมมาเดี๋ยวเราจะมา พี วี พี กันเลยดีกว่าไป เหี้ยเดี๋ยวนะ นี่แกก็มีนี่แกก็มีดาบต่อต้านเวทมนต์อย่างนั้นเหรอไม่จริง ช่างมันนะเราจะไปหาผู้ถูกเลือกนะคนใหม่นะครับผมซึ่งเราจะใช้การบินด้วยความเร็วทั้งหมดปลื้ดขึ้นไปนะฮะเออนี่นี่นี่มีคนฟาร์มอยู่มีคนฟาร์มอยู่ งี้เราก็เปิดโหมดเลย เฮ้ยย่า ฉันจะต้องไปได้ได้เลย จักรพรรดิเวทมนต์ ถึงกูจะใช้พลัง กูก็อยากจะเป็น จักรพรรดิเวทมนต์ ระเบิดโลกทิ้งแม่งเลยไม่ต้องเป็นแล้วจักรพรรดิเวทมนต์นะฮะ <laughs> เรียบร้อยได้คิวสอง ตอนนี้เราอยู่ในบ้านล่างแบ็คของแอสตาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถทำอะไรก็ได้นะครับ เฮ้ยเราเจอโอคารุนว่ะ เฮ้ยจังหวะนี้ เฮ้ย รับไปซะพลังของ ปีศาจ ไม่โดน เฮ้ยโดนสวย ตายเฉยตายเฉยว่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาใช้พลังของยามิสกิฮิโร่กันบ้าง <laughs> เฮ้ยนี่แกก็มีดาบของเอ่อยามิสกิฮิโร่นี่แกใช้เวทแห่งความมืดหรือไงไม่จริงนะ ไม่เออนี่แกก็มีดาบของยามิสกิฮิโร่กันเหรอ ไปไหนกันล่ะถ้าฟันอภิชาเอือกูยังไม่ให้ใช้เลยเหี้ยถ้าฟันอภิชาถ้าฟันอภิชา เอือ อืม ถ้าฟันอภิชา ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะหัวหน้ายามิบินได้เว้ย เฮ้ยนั่นตัวเหี้ยอะไรน่ะ ไม่จริงใช่ไหม เราไปซะ ไม่โดน ถ้าฟันอภิชาจึงอ้าว นี่แกอยู่ใน safe zone มานี่แก ไม่จริงใช่ไหม ไม่นะ มันใช้ดาบ จามิสคิโร่ วี สอง <laughs> แต่กูไม่มี วี สอง ไอ้ ชิบหายแล้ว ช่วยไม่ได้ คงต้องเปิดโหมดแล้วสินะ ขอยืมพลังของนายหน่อยนะแอสตาชาดา ก็มีชีวิต อาพรธมิน ดาบผามิติ อืมดาบผามิติสุดยอดนายามิ ผมน่ะ จะต้องล้างแค้นให้หัวหน้ายามิให้ได้ ผมน่ะ จะเป็น จักรพรรดิเวทมนต์ฉันน่ะ ฉันน่ะ ฉันน่ะ จะระเบิดพวกแก ให้เป็นโจรซะ ไหนเอาไม้หมด จะต้องเป็นให้ได้เลย จักรพรรดิเวทมนต์ ที่นี่ ในตอนนี้ เออ โดนนี่มึง โดนนี่มึงโดนนี่มึง นี่ไงเป็นไงล่ะ พลังของจักรพรรดิเวทมนต์น่ะระเบิดโลกได้เหี้ยเป็นไง เป็นไงล่ะมึงมึงอาจทำหัวหน้ายามิกูไอ้สัสโดนไปซะบ้างเป็นไงล่ะมึง <laughs> โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพอละพอละ